มีใครเป็นเหมือนเราบ้าง พ่อกับแม่ของเราทะเลาะกันทุกวันเลย วันนี้ก็เช่นกัน นี่คุณช่วยตั้งใจทำงานหน่อยได้ไหมหัวหน้าจะได้เลื่อนตำแหน่งให้คุณสักที นี่ผ่านมาแล้ว10 ปี ตำแหน่งก็เท่าเดิม เงินเดือนก็เท่าเดิม เงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ของผมก็ให้คุณหมดแล้ว คุณก็รู้จักบริหารหน่อยสิ คุณก็ดูสิข้าวของแพงขึ้นเป็นเท่าตัว คุณจะให้ฉันทำยังไง ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัว คุณจะต้องทำงานให้หนักขึ้น โดยจะได้มีเงินพอกินพอใช้ ถ้ามันง่ายขนาดนั้น คุณก็มาทำงานเองเลยมา พ่อกับแม่อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ หนูขอร้อง
ทุกครั้งที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ฉันต้องเป็นกรรมการคอยห้ามทุกที แต่ดีกันได้ไม่กี่ชั่วโมง พ่อกับแม่ก็ทะเลาะกันใหม่
คุณนี่มันเส้นผมใคร ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ ทำไมคุณต้องคอยหาเรื่องผมด้วย ก็เส้นผมมันติดอยู่ที่เสื้อของคุณน่ะ คุณจะไม่รู้ได้ยังไง นี่มันเส้นผมผู้หญิงชัดๆ คุณนอกใจฉันใช่ไหม คนไม่รักดี คุณจะบ้าเหรอ ผมจะไปกล้านอกใจคุณได้ยังไง อยู่ด้วยกันมาจนลูกโตขนาดนี้ คุณยังไม่เชื่อใจผมอีกเหรอ ผมกล้าสาบานเลยอะ ไปเลยนะ อย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก เออ ไม่อยู่ก็ได้ แม่คะ แม่ไล่พ่อไปได้ยังไง แล้วคืนนี้พ่อจะนอนที่ไหน
ฉันได้แต่โทษตัวเองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พ่อกับแม่ทะเลาะกัน ถ้าไม่มีฉันสักคน เขาทั้งสองอาจไม่ต้องทนอยู่ด้วยกันอย่างทุกวันนี้
มิวกี้ลูก ชิยอพ่อกลับมาแล้วดีใจจังเลย เชอะ แม่คะอย่าทำแบบนั้นสิ มิวกี้จำไว้นะลูก ถ้ามีแฟนอย่ามีแฟนแบบพ่อนะ ไม่ได้เรื่อง หาเงินก็ไม่เก่ง ปล่อยให้ลูกเมียอัตคัดขัดสน แต่ละเดือนน่ะชักหน้าไม่ถึงหลัง ค่ะแม่ มิวกี้ลูกจำไว้นะ ถ้ามีแฟนอย่าเป็นภรรยาแบบแม่ ขี้บ่นน่ารำคาญจ้องจะผิด พูดก็ไม่เพราะชวนทะเลาะกันตลอดเวลา มีแต่ด่าไม่เคยให้กำลังใจ เข้าใจไหมลูก ค่ะพ่อ นี่คุณว่าฉันเหรอ ก็คุณว่าผมก่อนน่ะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วที่ต้องเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันทุกวัน มันทำให้ฉันกลายเป็นคนเก็บกด ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะหนีออกจากบ้าน
ทำไมโลกข้างนอกมันน่ากลัวแบบนี้เนี่ย คุณลูกหายไปไหนก็ไม่รู้ ฉันตามหาลูกทุกซอกทุกมุมของบ้านแล้ว ฉันก็ไม่เจอลูกเลยอะฉันเป็นห่วงลูกจังเลยใจเย็นๆนะคุณ เดี๋ยวเราลองโทรหาเพื่อนลูกก่อน ไม่แน่ลูกอาจจะไปนอนค้างบ้านเพื่อนก็ได้ คุณลูกไม่ได้ไปนอนบ้านเพื่อนเลยอะผมว่าเราไปตามหาลูกข้างนอกกันเถอะ ลูกคงไปได้ไม่ไกล ปะปะปะ คุณลูกอยู่นั่นไง ลูกพ่อ พ่อแม่ หนีออกจากบ้านทำไมล่ะลูก พ่อกับแม่เป็นห่วงหนูมากเลยรู้ไหม ก็หนูไม่อยากเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกันนี่คะ หนูเจ็บปวดหัวใจ พ่อกับแม่ขอโทษด้วยนะลูก ต่อไปพ่อกับแม่จะไม่ทะเลาะกันอีกแล้ว ใช่ไหมแม่ ใช่จ้ะ การทะเลาะกันต่อหน้าเด็กเป็นสิ่งที่ไม่ดี พ่อกับแม่ไม่ทันคิด พ่อกับแม่ต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้ลูกเสียใจ กลับบ้านเรากันนะลูก ค่ะพ่อ
ทุกวันนี้พ่อกับแม่ของเราก็ยังทะเลาะกันอยู่ แต่ทะเลาะกันน้อยลงมากๆ แล้วก็ไม่ทะเลาะกันต่อหน้าเราอีกเลย